ผมบอกคุณกำลังกล่าวหาผมนะครับคุณเติ้ล
เสียงมึงเปลี่ยน
คุณกล่าวหาผม
โทนเดิมแล้ว
คุณกล่าวหาผม
อ้าวขึ้นอีกนิดนึง
วันที่เกิดเหตุ
คุณกล่าวหาผม
อันนี้ขึ้นจมูกลงจมูก
คุณกล่าวหาผม
มึงทุบทำเหี้ยอะไรกันวะ มันมีทำไมวะเหตุผลอะไร
อ่ะ สวัสดีครับเอาล่ะคุณผู้ชมนะฮะตอนนี้ที่คุณผู้ชมได้อยู่นี่ก็คือรายการบุฟเฟ่บอร์ดเกมครับผม และวันนี้นะครับเกมที่เราจะมาเล่นกันนั่นก็คือเกม CS File
หรือชื่อภาษาไทยว่า
จับฉันให้ได้
ถ้านายรู้จริง ตอนนี้เราเล่นทั้งหมดด้วยจำนวนคนทั้งหมดทั้งสิ้น 1 2 3 4 5 6 7 คน ใน 7 คนนี้นะครับจะประกอบไปด้วยคนที่รับบทเป็นฆาตกรผู้สมรู้ร่วมคิดพยานและก็ผู้สืบสวน เราจะตามกติกาไปดูกันเลย
กติกาเกม CS File แฟ้มคดีปริศนาเกมนี้เราจะแต่งตั้งนักนิติวิทยาศาสตร์ขึ้นมา1คน เพื่อเป็นผู้ดำเนินเกม และผู้เล่นแต่ละคนจะได้รับการ์ดบทบาทของตัวเอง ผู้สืบสวนเมื่อเกิดเหตุฆาตกรรมขึ้น ทุกคนต้องร่วมมือกันหาตัวคนร้าย โดยวิเคราะห์เบาะแสที่ผู้ดำเนินเกมบอกใบ้ให้ฆาตกรจะเลือกการ์ดเครื่องมือสังหารและหลักฐานสำคัญที่ใช้ในการก่อเหตุ และแฝงตัวเข้าไปในกลุ่มผู้สืบสวน ถ้าไม่มีใครสามารถชี้การ์ดได้อย่างถูกต้องทั้งสองใบฆาตกรจะเป็นผู้ชนะ ผู้สมรู้ร่วมคิดคือผู้ที่คอยช่วยเหลือให้ฆาตกรรอดพ้นจากการจับกุม พยานผู้เห็นเหตุการณ์ฆาตกรรม ถ้าฆาตกรถูกจับกุมแต่สามารถชี้ได้ว่าใครคือพยาน จะถือว่าพยานถูกฆ่าตายฆาตกรและผู้สมรู้ร่วมคิดชนะเกมไปเลย เกิดเหตุอาชญากรรมขึ้นแล้ว มาร่วมกันสืบสวนหาตัวฆาตกรที่แท้จริงกัน เริ่มเกม ผู้ดำเนินเกมจะให้ฆาตกรและผู้สมรู้ร่วมคิดเลือกการ์ดวิธีการสังหารและหลักฐานสำคัญ และหลังจากนั้นบอกให้พยานรู้ว่าใครคือผู้ต้องสงสัย เกมจะเล่นทั้งหมด3รอบ ผู้ดำเนินเกมจะเลือกสาเหตุการตาย สถานที่เกิดเหตุและการ์ดเบาะแสอื่นๆ พอผ่านไป1รอบ ผู้ดำเนินเกมจะเพิ่มเบาะแสใหม่เข้ามาให้ผู้สืบสวน1เบาะแส ผู้สืบสวนทุกคนจะมีเวลาแสดงความคิดเห็น และใช้สิทธิ์ไขคดีตอนไหนก็ได้ในเกม โดยใช้ตาตำรวจไปเริ่มไขคดีกันเลย
คุณผู้ชมตอนนี้นะครับเรากำลังอยู่กับผู้เล่นทั้งหมด 7 คนพบกับท่านแรกเลยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อไลออนค่ะทำบัญชี
คนที่สองครับ
ชื่อน้ำมนต์ครับเพิ่งศึก
เพิ่งศึก
เฮ้ย
อดีตพระ
เปล่าครับไปร่วมรบมา
อ๋อเพิ่งจบศึก
งงไงเฮีย
เดี๋ยวพี่ ลุง หลับแล้วเหรอ
ครับ
ลุงอยู่ไหมเนี่ย
แนะนำหน่อยฮะอันนี้มาจากญี่ปุ่นเฮ้ยพูดฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องนะกาโตเซมัส
อะไรนะครับ
กาโตเซมัส
เขาเป็นลูกครึ่งไทย
เอาข้าวต้มใส่มัดไอ้เหี้ยจะได้ขายสักที
ลูก
อ๋อ ลูกครึ่งไทย
เอาลูกครึ่งไทย
อย่างนี้เป็นคนลูกครึ่งดิพ่อเป็นอะไรอ่ะ
เงาะครับ
แม่เป็น
ผ้าห่ม
นี่แล้วเงาะ ห่มกันเงาะอุ่นเลยเฮียคนนี้ฮะมาจากประเทศ
ไทยครับ
อุ้ยอู่คนไทยแท้พ่อเป็น
ไทยครับ
แม่เป็น
เงาะ
เฮ้ยของกู
แล้วเงาะกับไทยอยู่ด้วยกันนี่เป็นไง
เงาะตลาดไทย
อันนี้ครับพ่อเป็น
ถามผมครับ
คุณมาจากชนชาติไหนเป็นจากประเทศอะไรครับ
ผม เป็นลูกครึ่งครับพ่อเป็นฝรั่งเศส
อุ้ยโหคนต่างชาติแล้วแม่เป็นอะไร
ฝรั่งสวน ทำไม
ขอสักไล่หนึ่ง
อ่ะมาดูท่านต่อไปครับพ่อเป็น
พ่อเป็นเกาครับ
แม่เป็น
แม่เป็น
ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไร
ผมชื่อแป๊บครับ
สวัสดีครับ
อ๋อเฮีย
ชื่อหลังครับ
เฮ้ยคุณชื่อหลังเหรอ
ครับ
สองหลังเลยวันนี้
แต่งกายลูกครึ่งเหมือนกันนะคุณอะ
ลูกครึ่ง
ได้ข่าวคุณเป็นลูกครึ่งนี่
เป็นลูกครึ่ง
แล้วพูดไทยชัดมากเลยนะยินดีรู้จักครับ
ยินดีครับ
เอาไม่ถามพ่อแม่เขา
ผมชื่อจอนแม่เป็นสายแลนพ่อเป็นปักอ่ะข้ามไป
โอ๊ยไอ้เหี้ยมึง
แม่เป็นสายแลนพ่อเป็นปัก ทุกคน แม่เป็นสาย
เรียบร้อย
แม่เป็นสายแลนพ่อเป็นปัก
ไอ้เหี้ยไม่จบหรอกเลย
เข้าเกมดีกว่า
แล้ววันนี้นะครับผู้ดำเนินรายการนะครับก็คือเป็น GM ของเราก็คือน้องเสือนะครับผม
เสือ editor ครับผมน้องเสือเป็นลูกครึ่งปะ
เป็นลูกครึ่ง
พ่อเป็น
พ่อก็เป็นคนสระบุรี
แม่เป็น
ก็เป็นแม่สระบุรี
และลูกเป็น
แป๊บนึงนะมึงไม่ใช่ลูกครึ่ง มึงคนสระบุรีเฮีย โอเค
เข้าเกมแจก character ก่อนนะครับว่าทุกคนจะมีอะไร
ดู character เองนะ
เฮ้ยชิดไป
เป็นไงได้เห็นไหม
ไม่เห็นเลยเฮีย
ไม่เห็นการ์ดเลย
การ์ดมืดเลยสัตว์
ลืมตาสิ
มึงก็ชิดไปไอ้เบื้องเล่นต่อเดี๋ยว
เอามาเข้าสู่เกมทุกคนหลับตาครับ
ครับผม
ผมพ่อมาเลยครับ
แม่
แม่มาเรียครับ
แม่มาเรียอะไรพ่อมาเรีย
แม่มาเลยพ่อมาเรียครับ นั่งคิดอยู่ตั้งนานเอาอะไรดีคิดไม่ทันมัวแต่ไปปูไปชงให้เขา
พ่อไปกรีด
แม่
แม่รำคาญ
พ่อไปกรีดแม่นกหู
โอเคเรามาเริ่มจากสาเหตุการตายนะ
มึงฮะ มึงไม่ต้องมาแอคทำนิ้วโป้งอ่ะมึงก็หนึ่งในนั้นอยู่แล้วแล้วมึงก็ดิ้นไม่ได้อะไรไม่ได้แล้วอ่ะมึงก็เลยโบยไปเลย
ผมเป็นคนดีครับ
พ่อเป็น
ประชาชน
แม่เป็น
นักสืบ
สาเหตุการตายนะครับเขาบาดเจ็บสาหัสส่วนสถานที่เกิดเหตุนะครับ
มึงใจเย็นนะยังไม่มีวันที่เกิดเหตุกับอุ้ยต้องจดเลยเหรอ
สถานที่เกิดเหตุนะครับเกิดในป่า
แม่ปัง
ไอ้ยินมุงนะ ไอ้เหี้ยนี่มุ่งนะ เหี้ยมุ่งนะอยู่ดีแม่งพุ่งไอ้เหี้ยกราฟแม่งพุ่งสุดอะ
วันที่เกิดเหตุนะครับ เป็นวัน
อ๋อไอ้เหี้ยลอยเติ้ลเหรอ
สุดสัปดาห์ครับ เสื้อผ้าของเหยื่อเนี่ยไม่เรียบร้อยครับ
เสื้อผ้าของเหยื่อ
ใช่ครับ
ทำไมไม่เรียบร้อยอะ
ระยะเวลาในการก่อเหตุ
เร็วเลยแหละจึบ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 เลยแหละดูทรง
อย่างช้าๆครับ
เห็นไหมช้า
สภาพที่เกิดเหตุ
จดทำเหี้ยอะไรตรงนี้เขาเขียนบอก
ไอสัตว์แม่งทำฟอร์มไอ้เหี้ยแม่งหลับตา
เขียนยังสวยอ่ะ
แม่งหลับตา
ไม่เขียนประโยคที่เขาเขียนเนี่ย
ไม่ได้ยิน
ไม่เป็นระเบียบ
อ๋อไม่ได้ยิน
ไอ้สัตว์ผมตึงเหี้ย
กูคนแรกเลยมา
จากพี่แป๊บเลยครับ
กูขอวิเคราะห์ก่อนเลยถ้าเป็นป่าเนี่ย
เฮ้ยเสียงอย่าหลุด
ถ้าเป็นป่าครับ ผมก็ขอเดาว่าน่าจะเป็นสิ่งมีชีวิตที่ค่อนข้างดุร้ายขออนุญาตมองทางน้องน้ำมนต์นะฮะว่ามีสุนัขดุหนึ่งตัวเป็นไปได้ว่าอยู่ในป่าแต่การเลือกสุนัขดุนี่ค่อนข้างเรียบง่ายเกินไป สภาพศพไม่เรียบร้อยเป็นไปได้ว่าหมาเนี่ยกัดกระชากจนทำให้สภาพเหยื่อนั้นเละและกัดอย่างช้าๆจนค่อยๆตาย และเหตุใดเขาถึงว่าอยู่ในป่า หลักฐานที่ทิ้งไว้คือยุง ผมคิดว่าน่าจะเป็นประมาณนั้น ส่วนถ้าผมไงฟันธงป่า ก็เล็งหมานะ แต่ว่าอย่างอื่นไม่รู้ละโอเค ผมวิเคราะห์ประมาณนี้แหละ ผมอยากฟังท่านอื่นวิเคราะห์มั่งเชิญลัง
ไปไอ้หลัง
สถานที่เกิดเหตุคือในป่า คือสิ่งที่พอจะคิดไปได้ก็คือ พวกสัตว์ป่า เช่นแมลงป่องสุนัขอันนั้นครับผม แต่ก็อาจจะเป็นไปได้ที่แบบว่าคนพกอาวุธเข้าไปในป่า แต่ว่าแบบไปทิ้งของที่เป็นอะไรอยู่ในป่าทิ้งหลักฐานไว้เช่นแอปเปิลอะไรอย่างนี้
ถ้าเกิดให้ชี้เลย
ขอบ่ายเบี่ยงไปทางน้ำมนต์ครับ เพราะว่าเลือกหมามันเกี่ยวกับสภาพที่เกิดเหตุไม่เป็นระเบียบเสื้อผ้าของเหยื่อไม่เรียบร้อยโดนกัดจนบาดเจ็บสาหัสแล้วก็เกิดขึ้นในป่า มันมีมูลเยอะที่สุดเพราะงั้นผมขอมุ่งไปทางกุลน้ำมนต์ก่อนครับ ตอนนี้จบแล้วครับ
ตาผมใช่ไหมกูว่า
เอาเสียงเล็ก
ไอชินเนี่ยกูตัด ไอชินเนี่ยกูตัดไปแล้ว เพราะฉะนั้นอ่ะกูเล็งจากอันแรกก่อนบาดเจ็บสาหัสบาดเจ็บสาหัสนี่แม่งมีได้หลายคน
มือเปล่าได้ปะแบบต่อยแบบบาดเจ็บสาหัส ต่อย
ได้นี่ครึ่งจงครึ่งจากอะไรได้หมดแต่เวลาการก่อเหตุช้ากูกำลังไม่มั่นใจว่านิติเข้าใจว่าระยะเวลาในการตายแบบค่อยๆตายไหมหรือตายเร็วระยะเวลาในการลงมืออ่ะแม่งคือการวางแผนอ่ะคือการวางแผนอย่างช้าๆเนี่ยมันไม่น่าใช่พวกขวานหรือพวกปืน
ก็คือต้องต่อยปะต่อยให้ตายค่อยๆตาย
มันเป็นป่ากูจะเข้าไปต่อยมันในป่า
เดี๋ยวก่อนอาจเป็นได้เพราะถ้า
เป็นได้อะไร ในป่ากูจะเข้าไปทำอะไร
ฟังก่อน
ไอ้ที่นี่ตุกติกนะ
ถ้าเกิดฆาตกรคือมึงเนี่ยแล้วมึงเลือกมือขึ้นมาสาเหตุการตายมึงเป็นนิติมึงจะเลือกอะไรขาดอากาศหายใจอ่ะใช้มือขาดอากาศหายใจไม่ใช่ใช้มือสูญเสียเลือดมากไม่ใช่ใช้มือป่วยเป็นโรคไม่ใช่ใช้มือได้สารพิษและมือเผ็ดมือเนี่ยสามารถทำให้ขาดอากาศหายใจได้ทำให้บาดเจ็บสาหัสได้
อย่างช้าๆได้
แต่อาจจะไม่ใช่มึงถ้าเป็นสุนัขบ้าเนี่ยมันน่าจะเลือกได้รับสารพิษมากกว่าเพราะเป็นสุนัขบ้า
ทำไม
อ้าวหมาบ้ากัดไอ้เหี้ย
แต่ว่าไม่ได้ตายเลยไงหมาบ้ากัดมันใช้เวลา
ใช้เวลาใช่แล้วก็อะไรอ่ะ
คือติดเชื้อพิษสุนัขบ้า
เบ็ดเนี่ยเบ็ดอ่ะมึงคิดว่าถ้ามึงเป็นนิติมึงจะเลือกอะไรสูญเสียเลือดมากถูกป่ะ
กูไม่เลือกบาดเจ็บสาหัสแน่นอน
ถ้าเป็นเบ็ดใช่ไหม
ไอ้เหี้ยมือเกี่ยว
ถ้าเป็นปืนอ่ะถ้าเป็นปืน
ตายสิเหี้ย
ถ้าเป็นปืน
เวลานึง
เป็นปืนก็ตัดไปปืนเนี่ยไม่ใช่อย่างช้าๆของมึงเนี่ยไม่มีเหี้ยที่ทำให้บาดเจ็บสาหัสได้
สารเคมีไงผมกระดกไป
มันไม่บาดเจ็บ
ค่อยๆตาย
เป็นสารพิษดิ
น้ำมันก๊าซ
ชินเนี่ยกูตัดเลย
ไม่แล้วรถไฟฟ้ารถจักรยานยนต์ไฟฟ้าชนให้
ต้องน่าจะเป็นอุบัติเหตุอะไร
คือขับไปเหยียบเข้าถอยมาแล้วเหยียบ
ไอ้แป๊บอะมีส่วนแป๊บเนี่ยมีส่วนคือไฟไหม้อะไรพวกนั้นพวกไฟไหม้พวกแส้อย่างเงี้ยสมมติไม่กับแส้จีนตายมันก็คือบาดเจ็บสาหัสแล้วตายอย่างช้าเหมือนกันแล้วก็ไฟลุกก็ตายช้าแล้วก็ไม่เป็นระเบียบเสื้อผ้าของเหยื่อไม่เรียบร้อยเสื้อผ้าของเหยื่อ
ผมบอกคุณกำลังกล่าวหาผมนะครับคุณเติ้ล
เสียงมันเปลี่ยน
คุณกล่าวหาผม
โทนเดิมแล้ว
คุณกล่าวหาผม
ขึ้นอีกนิดนึง
วันที่เกิดเหตุ
คุณกล่าวหาผม
อันนี้ขึ้นจมูกลงจมูก
คุณกล่าวหาผม
ไอ้ที่ยังไม่รู้อ่ะข้อต่อไปกาชินไปยังไม่รู้อ่ะแต่ชินเนี่ยกูไม่สงสัยแล้วแค่นั้นแหละ
จากข้อมูลที่มีอาจจะเป็นสุนัขบ้ากับมือเปล่าเพราะว่ามันอย่างช้าๆแล้วก็บวกกับในป่าคือมันมีสุนัขบ้าแน่นอน
ส่วน
กับฝังดินแน่นอน
แล้วครับนิติเวชเขาจะสำรวจร่างกายแล้วเขาก็จะดูว่าร่างกายเนี่ยมีเศษดินเศษหินหรือเปล่าเขาเลยแบบอ้างอิงไปว่าอยู่ในป่าอย่างนี้หรือเปล่าครับ
กูเฮียตรงกูได้มือเปล่ากูก็ไปแม่งทุกที่
ส่วนใหญ่อย่างสมมติ
บ้านพักตากอากาศมือเปล่าก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ตมือเปล่าก็ไป
อย่างเลื่อยหรือว่า
ไอ้เหี้ยป่ากูก็ไป
เครื่องจักร
มึงอย่าเพิ่งบ่น
อย่างเงี้ยเครื่องจักรเงี้ยเขาก็จะบอกว่าอยู่ใน
ให้แป๊บพูดก่อน
เหลี่ยมก่อสร้างเนื้อวะสถานที่เป็นก่อสร้าง
ไอ้ที่นี่ก็มุ่งพูดจริงๆ
แต่พอเป็นป่าเงี้ยคุณจะมาบอกว่ามือเปล่าเป็นป่าคุณวิเคราะห์งี้ไม่ได้
จบตามเลยไหม
ผมเนี่ย GM เงาใครพูดวะ
ผมสงสัยแค่สองคนหรือว่ามึงวะแมงป่องพิษมันอาจจะใช่นะเว้ย
ลองคิดดูก็อาจจะเป็นกู
เนี่ยมีสัตว์สองตัวแล้วในป่าก็คือหมา
แต่ถ้าเป็นกูอะแมงป่องอะกูว่าเขาน่าจะเลือกได้รับสารพิษนะแมงป่องมันกัดคนบาดเจ็บสาหัสเลยเหรอ
แสดงว่าหมาได้แมงป่องแม่งอาจจะอุ้ย นิดนึงโอเคผมวิเคราะห์แค่นี้ตาคุณสมัคร
อ่ะสมัครตามมึงวิเคราะห์
ผมว่าในป่าเนี่ยมือเปล่าสามารถเอาเข้าไปได้และเลื่อยไฟฟ้าเนี่ยคนเข้าป่าไปเพื่อไปตัดต้นไม้ประแจถามว่าเอาเข้าไปทำอะไรในป่า
ซ่อมบ้าน
ซ่อมบ้านไม้ในป่าของผม
ซ่อมเครื่องปั่นไฟ
ผงเสพติดถามว่าเอาเข้าไปทำอะไรในป่าแน่นอนเล่นยาในป่าควยกูหมดเลยเฮีย
ดู
มึงบ้าปะเนี่ย
ชิน
อะไร
เล่นเกมใต้โต๊ะไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยจริงแม่งเล่นจริง
เห็นเหี้ยอะไรกูอะวิเคราะห์เกมอยู่
ไอ้เหี้ยมึงชิป CPU 2 อันปะเนี่ยไอ้เหี้ย2เกมในเวลาเดียวกัน
ยึดเลยยึดเลย
จบยังหมัก
เล่นแทนอีก
ไอ้เหี้ยน้ำมันก๊าซก็เข้าไปในป่านะ
ชินรอด
ผมจบประมาณนี้
กูไม่ใช่อยู่แล้วกูรู้ตัวของมึงก็รอดแต่แส้เนี่ยแม่งอาจจะบาดเจ็บสาหัสได้แต่กูว่าถ้าแป๊บใช้แส้ก็ตรงนี้น่าจะกลายเป็นคำว่าเปลือย
Naked Naked เปลือย
เพราะฉะนั้นน่ะที่กูมองอ่ะว่าน้ำมนต์ว่ะน้ำมนต์น่ะถ้าเป็นปืนมันตายฉับพลันไม่ใช่
คัตเตอร์ไม่ได้
คัตเตอร์ไม่ได้คัตเตอร์น่าเป็นเสียเลือดมาก
แต่คัตเตอร์ก็แทงหลายแผล
อย่าปกป้อง
ไม่ได้ปกป้อง
อย่าปกป้อง
ของน้ำมนต์ของน้ำมนต์
ผมเคารพครูสลามานาน
ไอเบ็ดอะเบ็ดก็น่าจะเป็นการ เสียเลือดหรือเปล่าวะเสียเลือดฝังก็น่าจะขาดการหายใจน่าจะเป็น
หมาป่า
สุนัขบ้าเนี่ย
หมาบ้า
ใช่
สุนัขบ้าแม่งกัดจนบ้า
แต่ที่มึงบอกว่าสุนัขบ้าก็ได้รับสารพิษแต่บางคนก็ตายก่อน
ไอ้เฮียในสมรู้ร่วมคิดแม่งช่วยจัดเลยอะ
โอเคหมดเวลาต่อไปตาน้ำมนต์น้ำมนต์คิดว่าตัวเอง
ได้ทำหรือเปล่าถามจริง
ไม่ใช่กู
ถามจริงแค้นอะไรเขา
ผมไม่ได้ทำ
แค้นอะไรเขาทำเขาทำไมแล้วทำไมมึงต้องเลือกวิธีขนาดนั้นวะมึงให้มันจบง่ายๆใช้ปืนไม่ได้เหรอปืนมึงก็มีมึงเลือกใช้วิธีซาดิสขนาดนั้นใจมึงทำด้วยอะไรวะ
ไอ้เหี้ยมึงโหดเหี้ยมนะฆาตกรอ่ะ
แต่ยิงจียิงยิงยิงจักนะ <laughs> จับไล่แล้วจับไล่แล้ว
ผมว่าฆาตกรตอนนี้ยิ้มละยิ้มในใจละ
ใครอ่ะ
มึงหรือเปล่านะ
ก็ยิ้มทุกคน
ใครยิ้มทุกคนเพราะเขาจับได้แล้ว
ก็น้ำมนต์ไงยิ้มในใจเพราะว่าหน้าไม่ยิ้ม
ซึมเลยซึมเลยเหี้ยใจเสียเลยไอสัตว์ไปต่อไม่ถูก
ไม่ผมคิดอยู่ว่าขวานมันจะฆ่าแบบช้าๆได้ไหม
โคตรซาดิสเลย
ขวานมันอาจจะฆ่าช้าๆได้นะแต่นิติเขาคงไม่เลือกให้ขวานเป็นอะไรช้าๆหรอกถ้านิติเขาก็ต้องเลือกเขาคงฉับพลันจึบเดียวถูกป่ะ
ถ้า error ก็ error เพราะนิติ
อีกอันหนึ่งที่ผมคิดก็คือแส้กับกระเป๋าเอ้ยรองเท้าหนัง
ทำไมอ่ะ
เพราะผมว่าอะไรที่มันจะตายช้าๆได้อยู่ในป่าแต่ใครไม่อยากพกแส้ในป่าเพราะมันมีแมลงสาบรองเท้าหนังแล้วก็กระเป๋าคือมันอยู่ในป่าได้หมดเลย
โอเคน้ำมนต์ก็พูดประมาณนี้นะสำหรับเราก็ต้องให้ด้วยว่าแบบ
ส่วนคนสุดท้ายไลออนอ่ะวิเคราะห์มา
หนูคิดว่า
ไม่ยอมไม่ยอม
ไม่ยอม
เก็บหมดนะแต่ว่าไงหมดนะ
จับเก็บไว้เมื่อกี้ไอ้เหี้ยมันขัดลำกล้องเพื่อน
หนูแพ้ทางคนนี้เขาอาจจะเล่นหนูทุกครั้งทุกรอบต่อให้หนูเป็นหรือไม่เป็นเขาจับทางหนูได้แล้วทีเนี้ยเขาเล่นเป็นเขารู้ว่าหนูมีอะไรเขาจะเลือกของที่มันเข้าทางหนูที่สุดเพื่อที่จะเบี่ยงมาทางหนูหนูคิดว่าน้ำมนต์ตั้งแต่แรกแล้วแต่กำลังคิดว่าอะไรที่เป็นหลักฐานที่เขาทำหล่นไว้เพราะว่าตอนนี้วิธีฆ่าหนูเทใจไปตรงสุนัขบ้าแต่ตอนนี้กำลังคิดว่าวันหยุดสุดสัปดาห์อะไรบ้างที่จะสามารถเป็น
แต่มึงอะตอนต้นคลิปอะพอเขาพูดเสร็จปุ๊บมึงตะโกนคำแรกนะแมงป่อง
แมงป่อง
<laughs> มึงปักใจน้ำมนต์อะแต่แม่งแมงป่อง
หนูกำลังสร้างซีนให้ตัวเอง แต่อันเนี้ยหนูคิดว่าเป็นน้ำมนต์แน่ๆแล้วตอนเนี้ยหนูสงสัยอยู่3คนน้ำมนต์พี่หมากแล้วก็พี่แป๊บแต่พี่แป๊บอะไม่รู้อะหนูรู้สึกว่าไอของแกมันไม่เข้าข่ายอะแต่ทุกคนพยายามยัดเยียดอะก็เลยเหมือนว่าทำไมทุกคนเห็นพ้องว่าเป็นแก
เฮ้ยไม่ใช่พี่แป๊บหรอกพี่ว่าน้ำมนต์กับไอ้หมากอะ
ใช่พี่หมากเป็นพยาน
เพราะว่าไอ้แป๊บอะคัตเตอร์
พี่หมากเป็น
แม่งจะช้าๆ
ไม่ใช่เป็นผู้สมรู้ร่วมคิด
ไม่ใช่กูเป็นนักสืบ
ไม่ถ้าเป็นผมนะผมเอาขวานกับปืนพกไม่ดีกว่าหรอถ้าสมมติจะโบยไปที่ อ่อน
ก็ไม่รู้ก็ไม่ได้เป็น
ถ้าเกิดปืนพกนะแม่งต้องฉับพลัน
ฉับพลัน
ไม่มีทางอย่างช้า
ไอ้เฮียนี่ฉายแล้วเว้ยไอ้เฮียฉายแล้วฟังมัน ทุกคนฟังมันนะ
เข้าใจเกม
ทุกคนฟังมัน
กูเพิ่งอินเมื่อกี้มึงงงมาตั้งนาน
พูดไป
ถ้าเกิดปืนอ่ะ
ทุกคนต้องฟังมันนะทุกคนต้องฟังมันนะเนี่ย
ฟังกูนะต้องฟังกูนะ โอเคกูพูดแค่นี้แหละ
หนูอะคิดว่าน้ำมนต์กับพี่หมากแต่ตอนนี้กำลังคิดว่า
มั่นใจเปล่า
มั่นใจก็ใช้เลย
มันจะใช้เลยพี่ได้รู้
ไม่เอา
เราเหลืออีก2รอบนะ
ใช่ไหม
ที่จะได้ใช้เพราะรอบหน้าเราจะได้คำใบ้เพิ่ม
ใช่ครับ
เอาเหรอ
งั้นก็รอคำใบ้เพิ่ม
อ่ะงั้น
โอเคงั้นรอบต่อไปเลยดีกว่า
มาหลักฐานต่อไปที่เราจะได้นะครับซึ่ง
เราต้องหลับตา
มันจะสุ่มจากกองนะใบนี้
โอเค
ใบที่ผมได้มาความรู้สึกโดยรวมครับที่ฆาตกรครั้งนี้เขาได้คุณนะครับเดี๋ยวผมจะเลือกก่อนว่าจะเอาใบไหนออกนะเอาสภาพที่เกิดเหตุออกแล้วน่าจะเหมือนได้ความรู้สึกโดยรวมนะครับฟิชชี่ไม่ชอบมาพากล
ไปแตวแตกไอ้เหี้ย
ตอนนี้นะครับนิติได้เปลี่ยนการ์ดนะครับความรู้สึกโดยรวมซึ่งเลือกว่าไม่ชอบมาพากลอันไหนนะไม่ชอบมาพากลนะหมาหรือเปล่านะ
ถ้าหมามันต้องโหดเหี้ยมเว้ยแต่ว่าคำว่าไม่ชอบมาพากลเนี่ยมันหมายถึงสิ่งที่ฆาตกรทำกับของที่ทิ้งไว้อะอาจจะไม่มีความเกี่ยวข้องกันเขาเลยชอบใช้คำว่าไม่ชอบมาพากล
ไม่กูว่าลึกซึ้งไป
ตอนที่มันโบยกูอะมันใช้คำนี้
อ่ะแป๊บตาคุณ
พี่แป๊บเริ่มเลยครับ
จากข้อมูลที่ผมได้เพิ่มขึ้นมาก็คือความไม่ชอบมาพากลได้เกิดขึ้นในป่าสภาพผู้ตายเราค้นพบว่าเป็นสภาพที่อิ่มความสุขเต็มไปด้วยความสุขรอยยิ้มเปื้อนเลือดแสดงบ่งบอกถึงเขาไม่ได้ต้องการจะตาย
วาดอะไรอ่ะ
สี่เหลี่ยม ถ้ารอบเนี้ยวิเคราะห์แล้วอะบาดเจ็บสาหัสแสดงว่าแผลแม่งเยอะมันเป็นแผลเยอะจนค่อยๆสิ้นชีวิตไปอะมันน่าจะดิ้นทุรนทุรายแล้วก็พื้นที่มันเลยเลอะเทอะไม่เรียบร้อยแต่ความไม่ชอบมาพากลคืออะไรสถานที่เกิดอยู่ในป่าส่วนน้ำมนต์เนี่ยถ้าความไม่ชอบมาพากลนะหมาป่านี่แม่งหมาบ้าเนี่ยเข้าวินเต็มๆเลยเพราะว่าหมาจริงๆอะถ้าหมาที่ไม่ใช่เสือเวลามันฆ่าเหยื่อหรือมันกัดอะมันก็คงไม่ได้แบบกัดทีเดียวตายหรือค่อยๆยิงเสือมันก็ยังคาบเหยื่อขึ้นไปค่อยๆตายช้าๆกัดที่คอแต่หมาอาจจะบ้ากว่าเพราะมันกัดแบบจับตรงไหนก็กัดอาจจะทำให้ตรงนั้นน่ะวุ่นวายอยู่
ไหนลอง
แต่ความไม่ชอบมาพากลที่เอาไปด้วยในป่าถ้ามันตีเป็นอ๋อหมามันป่าอยู่แล้วแต่ที่เหลือคือความไม่ชอบมาพากลจะทิ้งอะไรแจกันงั้นเหรอหลบตาพี่ทำไม
น้ำบัตรไม่ชอบมาพากลมันคือการหลอกล่อ
น่าจะเป็นแจกันกับหมาป่ากับพริบตาที
เอาเลยแป๊บ
โหวตเลยปะ
ผมโหวตเลยผมใช้ผมจะเพื่อให้ทุกคนมาไปต่อผมโหวตหมาป่ากับแจกัน
หมาป่า
หมาป่ากับไม่ใช่มันคือของเก่า
แมดด็อกนะครับสุนัขบ้ากับ
ของเก่าสุนัขบ้ากับของเก่าตุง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 
ผิด
เฮียโอเท่เลยแม่ง
หลัง
หลักฐาน
ตาหลัง
ผมพอเปิดอันนี้มาว่าไม่ชอบมาพากลคิดไปคล้ายๆพี่เติ้ลเหมือนกันว่าอาจจะทำนามบัตรหล่นไว้หรือเปล่ามันก็เลยแบบเฮ้ยสถานการณ์มันดูแบบไม่ชอบมาพากลแบบเอ้ยพาหมาไปเดินเล่นหรือเปล่าแบบเลี้ยงหมาบ้าไว้ในแบบไปเจอไอ้เหี้ยนี่แม่งแบบไม่ชอบขี้หน้าแม่งเลย
สรุปว่าจะโหวตไหม
สรุปว่าจะเลือก
มันยังมีอีกตาใช่ไหม
ใช่ยังมีอีกตาดิเย็นเย็น
ดองไว้ก่อนนะดอง
เย็นเย็นเย็น
โอเคเย็นไว้
ของกูข้ามเลย
ของผมข้ามเหมือนกัน
ของกูยังไม่วิเคราะห์อะไรของกูว่าความไม่ชอบมาพากลอ่ะแม่งอาจจะโยกกลายเป็นไอคนที่กูตัดไปแล้วคือยังตัดไป ที่กูสงสัยนะก็คือแป๊บหมักน้ำมนต์นะ
แป๊บไม่ใช่
แป๊บมันไม่รู้อะที่ต่างไปก่อน
ว่าแป๊บไม่ใช่
แต่ไอ้เหี้ยหมักอ่ะไอ้เหี้ยหมักก็ไม่น่าใช่นะ
ฉันมาเห็นอยู่มันไปป่าได้ทุกอย่าง
ของผมข้ามเหมือนกันเราพี่หมัก
ข้ามครับไม่ชอบมาพากลมันกว้างไป
น้ำมนต์อ่ะ
น้ำมนต์มีอะไรแก้ตัวป่ะ
ไม่ผมไม่แก้ตัวแล้วพี่คือทุกคนลุมผมแต่ผมจะเป็นพระเอกผมจะจับตัวคนร้าย
เจ๊ โจ ยอดเลย ยอด
ข้ามหรืออะไร
ตาไลออน
ก็ยังยืนยันว่าเป็นน้ำมนต์
ยังเป็นน้ำมนต์
งั้นมาอีกข้อเลยครับ
มาเดี๋ยวผมจะขอ
มันคือความรู้สึก I feel fit
เสื้อผ้าของเหยื่อนะ เหยื่อ fitting ผมจะเอาเสื้อผ้าของเหยื่อออก
ไม่เรียบร้อยออกไปเลยเสื้อผ้าของเหยื่อ
ร่องรอยหลักฐานที่หลงเหลือถูกเขียนขึ้นครับ
มึงทุบทำเหี้ยอะไรกันวะ
มันมีทำไมวะ
เหตุผลอะไร
ทำไมพี่มีกระดาษข้อความเขียนอยู่ด้วยวะ
ของกูมีอะไรที่ตายอย่างช้าๆบ้าง
อันนี้คือฉับพลันละมีสองอย่างฉับพลันละ
อันเนี้ย
ไอ้ท่อเหล็กมันก็น่า
ค่อยๆตีเหรอหรือว่ามึงคิดว่านิติจะคิดว่ากูตีหัวป๊อกเลยปะ
ท่อเหล็กมึงอะเอาใส่ลูกดอกแล้วเป่า
คนป่ามายัน
ไม่นึกภาพว่าเขาหายใจเข้าบ้างเหรอ
ไอ้เหี้ยตายดิสัตว์เอ้ยไอ้เหี้ยลูกดอกยัง
เริ่มจาก
แป๊บวิเคราะห์ได้เฉย
เพราะว่าเนื่องจากใช้ตามแล้วก็ลองชักจูงคนอื่นดู
เฮ้ยนี่ตาสุดท้ายป่ะ
ตาสุดท้ายครับ
เฮ้ยเหี้ย
ตราตำรวจนะ
ทุกคนต้องใช้แล้วนะ
อันนี้ผมมองว่าต้อง
ไม่เหมือนเดิม
เจ้ากูจะไปรู้เหรอกูพูดอะไรไปอ่ะกูจำไม่ได้และสิ่งที่ได้ใบเพิ่มขึ้นมา
มันเหนือขึ้นเลย
นี่ก็คือคำว่าไม่ชอบมาพากลนั่นเองฟิตที่ มึงเอาไหนออกนะ
ไอ้นี่เหี้ยถูกเขียนขึ้น
รอบนี้คำใบ้เพิ่มคือคำว่าหลักฐานที่หลงเหลือคือถูกเขียนขึ้นถ้าใช้คำว่าถูกเขียนขึ้นอ่ะเรามาดูที่หลักฐานที่ทุกคนมีคนที่ถูกเขียนขึ้นได้อ่ะแล้วก็เขียนขึ้นจริงๆคือมีเติ้ลคือมีโน้ต Post-it มีของน้ำโมคือสมุดโน้ตเลย ซึ่งหลายคนอาจจะตบโต๊ะไปแล้วเมื่อกี้นี้คือมั่นใจมากว่าอาจจะเป็นน้ำมนต์เพราะน้ำมนต์แม่งเข้าข่าย2เรื่องก็คือหมาป่ากับสมุดโน้ตที่ถูกเขียนขึ้นแต่ความใบ้ที่พูดว่าไม่ชอบมาพากลน่ะคืออะไรฟิตฮี่
<laughs> อ่ะจบไหมพี่คุณวิเคราะห์เพราะคุณโหวตไม่ได้แล้ว
ผมโหวตไม่ได้ก็คือสงสัยน้ำมนต์สุดก็คือหมาป่ากับสมุดโน้ตเพราะมันเข้า step สุดแล้ว
ของกูเนี่ยมันไม่ตรงในแง่เงื่อนไขของการ
ฆ่า
ไง
กับสภาพศพกับเหตุที่ในเกิดเหตุ
หลังเอาไง
โอเคหลัง
ขอใช้เหรียญทองเพราะว่าไปวิ่งโอลิมปิก
เหรียญ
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 เหรียญก็เหรียญ หลอกเล่นหลอกเล่นหลอกเล่น
ขอใช้เหรียญทองใช้บัตรสืบสวนขอสืบสวนน้ำมนต์ครับว่าของที่ใช้ฆ่าคือหมาบ้าทิ้งอุปกรณ์ทิ้งร่องรอยไว้ก็คือสมุดโน้ตที่เอาไว้เขียนข้อความอะไรสักอย่าง
สมุดโน้ตกับสุนัขบ้าเป็นคำตอบที่ตูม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 
กลับบ้านไป
พี่เดี๋ยว
ใจเย็นไอ้เหี้ยมึงเล่นต่อพี่ด็อก
ครับ
เอาไงดีเนี่ย
คือตัวกูไม่ใช่น้องกูรู้ตัวถูกเขียนขึ้นมันจะมีเหี้ยนอกจากนั้นอีกวะนิติกูจะตบมึงให้นะ
กูว่าสมุดโน้ตถูกว่ะไอ้สมุดบันทึกถูก
งั้นเปลี่ยนงั้นถ้ากับเปลี่ยนเป้าได้เลยเนี่ยเปลี่ยนเป้าปุ๊บเลยมาเติ้ลเลยอะเป้าของการที่ถูกเขียนขึ้นอะกลายเป็นเหลือมึง
มีสองคนเนี่ยที่สงสัย
ขอโหวตน้ำมนต์ครับโหวตน้ำมนต์
โหวตน้ำมนต์
ตะขอกับสมุดโน้ต
ขอเพลงครับ
ถูกต้องครับผม
เดี๋ยวเกมยังไม่จบนะครับ
น้ำมนต์ต้องทาย
เกมยังไม่จบนะครับ
ใช่ผมต้องทายพยาน
คนร้ายต้องพยายามหาพยานให้เจอ
เนี่ย
ถ้าหากเขาฆ่าพยานได้เขาคงหนีลอยนวลเข้าไปในป่าได้เลย
มึงไงมึงพวกมัน
เอ้ารู้ได้ไง
ออกตัวแรงขนาดนั้น
อ่ะมาผู้สมรู้ร่วมคิดกับฆาตกร
อ๋อพยานนี่ก็คือ
ช่วยกัน
ใช่เราต้องจับ
คือ
เมอร์ลิน
พยานคือใครวะ
ก็ไม่รู้
พยานเห็นใครบ้าง
ไม่รู้
ใครเป็นผู้สมรู้ร่วมคิด
พี่สมัคร
มันเปิดได้เลยมันเปิดได้แล้ว
เปิดได้เลย
เปิดเลยเปิดเลย
ไอ้เหี้ยทายไม่มีผิดไอ้สัตว์
ใครเลือกมาสองคน
ติ๊กตักติ๊กตักจับได้แล้วจับได้แล้ว
ถ่ายสิถ่ายสิเฮ้ยกูหรือเปล่า
ใคร
เอาให้มั่นใจมั่นใจ
ชิน
เอาให้
พี่ชิน
เอาให้มั่นใจเดี๋ยวมึงทำไมถึงแทงกู
โอเคโอเค
มึงวิเคราะห์ก่อน
ขอวิเคราะห์
ขอวิเคราะห์ก่อนขอวิเคราะห์ก่อน
ไม่คนที่มุ่งเราผมว่ามี3คน
ชินแทงชิน
มันมี3คนอะทำไมมึงไม่แทงคนอื่น
แทงชิน
อะทำไมต้องแทงกู
ขอวิเคราะห์ก่อนแทงชิน
ทำไม
แทงชิน
กูกระโตกกระตากตรงไหน
ออกไปซะ
มึงก็รู้ว่าถ้าเกิดกูมีการ์ด character กูจะเงียบๆ
เปิดเลยครับ
1 2 3
ขอดูก่อนขอดูก่อน
คนมันลุกเลยแหละไอ้เหี้ย
กูให้ไก่อีกรอบนึงเปลี่ยนไหมเปลี่ยนยังไม่เปลี่ยน1 2 3
แทงชิน
เป็นคำตอบที่
เป็นคำตอบที่
ครับผม
ผู้ร้ายวิ่งเข้าป่าแล้วครับ
ไอ้สัตว์แทงกูไอ้เหี้ยไอ้สัตว์กูกระตกกระตากตรงไหน
กระตุก
นิ่งๆ
สองคนนี้เลยสองคนนี้เลย
ไม่
มีคนแหลมอะแหลมจริง
ตาแรก
แหลมหัว
แหลม
แหลมมึงรู้พวกมึงรู้กันเหรอทำไมกูคิดว่าทุกคนอ่ะมุ่งมึงสองคนทุกคนเลยนะเว้ยในวงอ่ะวิเคราะห์จากอะไรวิเคราะห์
ไปกอ
ไอ้เหี้ยชินอ่ะกูว่าสองคนนี้
กูไม่ได้
กูว่าสองคนนี้ทุกครั้งที่เปลี่ยนการ์ด
กูพูดไม่เกิน2 ครั้ง
ขอถามเพิ่มทำไมเบ็ดถึงบาดเจ็บสาหัสเกี่ยว
ผมมาผมมาในหัวผมคือเขาเอาเกี่ยวแล้วแบบหลายรอบเลยเกี่ยวหลายรอบ
ใช่อาจจะเป็น
แต่จริงๆอ่ะหลังจากเนี้ยนิติอ่ะจะต้องวิเคราะห์ตามอุปกรณ์แต่อย่าไปจินตนาการว่าเขาทำกี่รอบยังไง
เฮ้ย
เฮ้ย
มันก็แล้วแต่นิติดี
แล้วรอดแล้ว
เราต้องเรา
ไม่ใช่หมายถึงว่า
เฮ้ย
มัน
มันเป็นอย่างนี้พี่เพราะว่า
จะสนับสนุนลูกเกม
มึง
สมมติอะมึงใช้คำว่าบาดเจ็บสาหัส
ตกกระตากกับพี่อะไร
ฮะ
มึงกระตกกระตากพี่อะไร
กูก็ตก
กูว่าสองคนนี้พอ
ต่อไปเนี้ยพยานอย่ากระตกกระตากถ้ากูอยู่ทีมเดียวกับมึงอะเชื่อใจกู
ใครสงสัยมึง
ตกปลาในป่า
แป๊บ
เนี่ยพอแป๊บสงสัยปุ๊บอะ
พี่ชินบอกไม่ใช่
ไอชินบอกไม่ใช่
เหลือสองคน
ไอชินอะบอกเลยว่าไม่ใช่มึง
แค่สองคนแน่นอนกูพูดไม่เกินสองรอบ
เหลือพี่เติ้ลกับพี่ชิน
<laughs> ไอ้เหี้ยย้อนเลย
พี่ว่าน้ำมนต์กับไอ้หมักอะมีสองคนเนี่ยที่สงสัย
น้ำมนต์นะ
แป๊บไม่ใช่ถ่ายสิถ่ายสิเฮ้ยกูหรือเปล่าไอ้สัตว์กูกระตกกระตากตรงไหน
สรุปนะครับตามเมื่อกี้ฝั่งฆาตกรเป็นผู้ชนะ
ครับผม
ชนะโดยการที่จับพยานได้
ฆ่าพยานได้
โอเคครับ
นะครับ
ครับฆาตกรก็จะเป็นน้องน้ำมนต์
น้ำมนต์
โอเค
ผู้สมรู้ร่วมคิดคือ
แล้วก็ ผมเป็นคนช่วย
พยานคือ
ผมพยาน
ชิน
โอเค
ที่เป็นพยานด้วย
พยานไม่พยานกระโตกกระตาก
พยานกระโตกกระตาก
แล้วก็ถ้าใครเอาเกมนี้ไปเล่นแล้วก็เป็นนิติอย่าไปทำแบบผมนะไอ้ฟิชชี่อะไรไปเงี้ย
ฟิชชิ่ง
มึงพยายามจะใบ้ใช่ไหม
คือแบบ ฟิชนี่ถ้าจริงๆอ่ะมันใบ้คือแบบผมรู้เลยฆาตกรสะดุ้งแล้วอย่าไปทำอย่าไปทำอย่าไปทำ
วิธี ใช่ สะดุ้งครับผมตกใจ
สะดุ้งสะดุ้ง
โอเคทั้งหมดทั้งสิ้นเรามาเริ่ม
กัน
เริ่มใหม่
เกมที่2กันเลยครับ พอเห็นว่าไอออนอ่ะชอบน้ำมนต์กับแป๊บใช่ไหมทีเนี้ยเห็นไปทางน้ำมนต์มากกว่ามันเลยเดินไปทางใกล้พยายามทำแบบ ทำคะแนน
เฮ้ยเฮ้ย
มึงไม่ได้เลือกเองเขาวิเคราะห์ให้มึงเลือกไอ้สัตว์